สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียบรรยากาศฝนตกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมองได้ตกแน่ค่ะโอ้ยตก10 มือได้ไปเถอะ
10 มื้อน่าจะได้แล้วครับพี่น้อง
ค่ะก็ว่าได้ตกแห้งหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะตกไปมายากนี่ล่ะค่ะ
ครับ
มื้อนี้น้ำเชียกะสิพาพี่น้อง FC ไปตามเลขลาวพัฒนาเวลาออก สองทุ่มครึ่ง
ครับ
ของพ่อเจริญศิลป์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
งวดวันที่ 7ครับผม
มื้อนี้ ก็เป็นวันที่6เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขออกวันที่7พรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดว่าหันนี่พอเพิ่นให้เด่น
ครับ
เด่นหยังมาเท่า9 กับ 0 บ่
เด่น 9 กับ 0ครับผม
9กับ0เข้า0ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเป็นที่ พี่น้อง FC ดีใจมาก เพราะว่าหยังติค่ะท่านผู้ชม ก็มาเชียร์ประกบเกาหลีพี่สาวเกาหลีกับพ่อเจริญศิลป์ให้เบิงรุด
ครับ
บานี้ งวดต่อมาเก่ามาเชียร์ก็เลยบ่ประกบให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ว่าก็บอกในคลิปอยู่ว่า
แม่น
ระวังเลขเพิ่นคือเก่าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
เข้าพี่น้องถูกเต็มเต็มค่ะท่านผู้ชม
05ครับผม
ค่ะ ท่านผู้ชมพี่น้องเขาเต็มเต็มค่ะ งวดนี้ก็สิเข้าคือเก่านี่อัดคลิปเรามาคู่กันจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะพ่อกับแม่ไปอัดคลิปใส่ก็นั่งเฝ้ากับท่านผู้ชมพี่เล่
ประกบคู่
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ เอาถ่ายให้เบิ่งหน่อยๆเพิ่นขอมาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์น้ำเชี่ยกะขอขอบพระคุณพ่อที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ งวดนี้ขันมาบ่คือกันกับพี่สาวเกาหลีพี่น้องประกบกันเด้อค่ะคือจังเหล็กใหญ่พี่ต่อยกับพี่ประกายค่ะ ที่น้ำเชี่ยประกบให้ค่ะ ไล่ให้ท่านค่ะท่านผู้ชมเอาไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อครับ พ่อสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีเข้ามาเสียน้ำเสีย
ครับผมคือเสียงควายแต่พ่อ
ฮะ
คือเสียงควายแต่
หูเย็นจะบอกบัดนี้
โอ้ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินพ่อ
บ่เอาโทรศัพท์ใส่ปากมันก็เลย
โอ้ย
อ๋อ <laughs>
เพิ่นเอาไว้ไว้หูเนาะ
เออเอาไว้หูมันเลยบ่เย็น
ครับ
พี่น้องก็ว่าได้ยินใส่แหงอีกแล้วพ่อ
เออโอ้ย FC ก็เป็นจังซี่เนาะเลขพ่อใหญ่นี่เนาะเป็นตะไปทางหน้าบ่ FC
ทางนานเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
9กับ0
มันเสียงสะท้อนขึ้นหาพ่อเนาะ
มันเป็นจังไดโทรศัพท์นี่
นั่น
ลำโพงสะท้อนครับ
เย็นบ่บัดนี้
พ่อแล้วพ่อบัดบ่สะท้อน
ว่างั้นมันเร่งขึ้นแห้งโพดเตี้ย
อ
อ๋อครับ
มันเลยสะท้อน
ืม
เอาสู่ต่อไปให้มันหมดอาทิตย์เนาะ FC เนาะ
ครับพ่อ
ยาวไปพุ่นแล้วพ่อ
ครับ
พ่อใหญ่ก็บอกอยู่ดอกเลขที่แม่นๆเพิ่นก็มีมาสองตัว
จันทร์พุธศุกร์
พ่อใหญ่ก็ย้ำอยู่ลางเที่ยพ่อใหญ่ก็จับให้บ่ถูกเด้อเลขเด้อ
ครับ เด่นบนล่าง
พยายามหม่องใดเพิ่นเลขตัวดีๆก็เอามาใส่ของพ่อใหญ่โลดมันบ่หลายตัวหรอก
ใส่ ครับ
สี่คู่เท่านั้นเนาะ
แม่นว่าหันเอาไปใส่กับพี่สาวเกาหลีเนาะ
จับ ได้มากก็จับมาใส่โลด เอาบ่เว้าหลายดอก FC เลขบ่ถูก
เจ็บ เจ็บคอ
ครับผม
<laughs>
0
57เด้อ
57ครับผม
2797
27 97
นี่หยังแน่คนล่ะ
อือ
57 27 97
27 97
นี่หยังแน่ก็
ได้เห็นสามคู่แล้วพ่อ
เลขตัวไหน
5 57 27 97
47
47
ศูนย์นี่มันสิยั่งบ่เนาะพี่น้องเอ้ยศูนย์มันสิยั่งบ่พอใหญ่บ่จับใส่ให้เด้อคันว่าศูนย์สิยั่งก็จับใส่6กับ7โลด
ครับ
6กับ7ของพ่อ
6กับ 7ครับผม
47เอาแล้วบ่
เอาละครับผม
27เอาแล้ว
เอาแล้วพ่อ
บัดนี้ก็87เด้อ
87ครับผม
86
86
96 56
96 56
46 26
46 26
86 96 56ตัวนี้
86 96 56
57 47 27
57 47 27ครับ
นี่ซ้ำนี่ละ
6 กับ 7ครับผม
สู่ตัวเนาะ FC เนาะเบิ่งอีกจักอาทิตย์หมดให้มันหมดอาทิตย์ซะ
ครับพ่อสู่ต่อครับผมจังได้กัด
พยายาม FC
แมน
เลขหม่องใดเพิ่นมาแม่นๆก็เอาใส่โลด
6กับ7 นี่ได้อครับผม
เอา ใส่นี่ล่ะเลขสิจับใส่มันก็บ่หลายตัวดอกมันก็กลับกันเอามันก็ถือตัวละเห็นบ่งวดว่างั้น
ครับ
มันก็ทำงานดีอยู่ดิพ่อ
ทำงานดีอยู่
มันทำงานอยู่แต่ว่าพอใหญ่จับเลขบ่ถือลางเที่ย
อืม
คันสิเอาตัวนี้พันห่วงตัวนี้เอาไปมาเลยจับเลขบ่ถือเลยจักเป็นจังได
อืม
มันบ่ทันได้ตกวางมันบ่ยามใดมันสิตกวางมัน FC
จักหน่อยนี่ล่ะพ่องวดนี่ล่ะ
แนวที่ FC ก็บ่มีเงิน
โอ
ซื้อ้ไข่ซื้อปลาทูเท่านั้นเนาะ
ครับ
ตะแก้วก็ยังบ่มีเลยพ่อนี่
<laughs>
เกี่ยวกับมีโอ้ย
โอ้
อ๋อ เอาสู่ไป FC เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเปรียบ เทียบกับอาจารย์เด้อที่เพิ่นให้แม่นๆไปสละ
ครับ
ค่ะ
6 กับ 7
มักกะจัดขัดกะผ่านแนวพ่อใหญ่ก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิออกตัวใดเนาะเลขก็ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็กลับขึ้นมา8งวดคือเก่าเนาะ
แมน ถิ่นช่วงอยุ
มันจังไดมันบ่ทันได้ตกวางมันบ่คือจังสินั่นตกวางแท้
2-3 งวด
จับเลขก็ได้
อืม โอ้8งวดติด
เขาแตะเหล็กวิ่งตอนนี้ ครับ
เลขเจ็ดนี่คิดว่ามันจะมันมา แล้วแต่ว่าข้อสำคัญบ่ใหญ่สิจับเลขลางเที่ยมันก็จับบ่ถูกได้เลขก็ได้ให้ FC เบิ่งเลขที่เพิ่นมาแม่นๆล่ะจับใส่เอา
ครับ6 กับ 7นี่เด้อครับพี่น้อง6 กับ 7
หนูก็เจ็ดต้องมีเห็นละมื้อ
ครับผม
แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งพี่สาวเกาหลี
แมน
เบิ่งพุ่นล่ะเบิ่งสายเพิ่นมาแม่นๆพุ่นล่ะเอามาใส่ก็สี่โตนึงดอกก็ FC
อืม เมียนอยู่เอามาใส่กันก็พอ
จะไปจับไปหลายถือก็ถือบ่ถือก็เราก็ซื้องวดใหม่ตัวกันมัก
คืออักชันหรือเปล่า ครับ
แต่
บ้านนี้
หัวหน้าเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นถือสงวดแล้วเพิ่นรอแต่
ค่ะ
เพิ่นได้เฮ็ดเป็นเด้เพิ่นเป็นมวยเด้ซุมื้อนี้
เพิ่นเป็นมวยอีหลีพ่อ
ไว้หัวตาตาแล้วเลขออกแล้ว
โอ
อันน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยมาเร็วๆส่งมาพุ่นดิพ่อ
้ครับครับ
อันพ่อเสียไปใส่
ส่ง เลขออกปั๊บค่ากาแฟนี่บุ้ยรวดเร็วทันใจ
อีหลีพ่อ
ครับ
อันสปอนเซอร์อีพ่อพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
สุดยอด
สปอนเซอร์นี่แน่นอนขนาดว่า
ค่ะ
ครับ
แน่นอน
จังซั่นล่ะ FC สู้ไปเนาะเบิ่งเปรียบเทียบ
ครับสู้กันต่อ
เพิ่น
ค่ะ
ครับผม
หลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเพิ่นก็ให้แม่นทุกอาจารย์ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ในอาทิตย์นี้ก็สู้กันต่อครับผม จันทร์พุธศุกร์
สู้กันต่อกันมักกันบ่มักก็พ่อแล้วเด้อพ่อใหญ่เจริญศีลเรียกเจ้าบ่เข้าพ่อละก็ให้ว่ามา
ครับ
เจ้าว่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับมีแต่คนขอคือเก่า
พ่อใหญ่ก็ อยาก หูเย็นเด้อเพราะว่าเลขบ่ถูกพ่อใหญ่ก็บ่อยากเฮ็ดไปมันพี่น้องเสียเงินเนาะ
บ่ เลขเด่นเพิ่นเข้าอยู่แม่
แต่ว่ามันมีให้เห็นอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าพ่อใหญ่จับเลขบ่ให้บ่ถูกนั่นล่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
มันเป็นน้ำหยังเมื่อเข้าพรรษาก็คือไปเฮ็ดบุญอยู่ซั่นเด้
โอ้
<laughs> คือเอาเงินไปถวายซ่องบุญอยู่ซั่นเด้
อืม เอา
สิเข้างวดนี้ละพ่อจับคู่
ค่ะ
สู้ไปสลาย FC ขันใจมันรักขันใจบ่รักก็เบรกเด้อพ่อใหญ่เจ้าว่าซั่นโลด
ครับ
โอ้ยบ่เบรกแล้ว FC ถ้าเบิ่งพ่อ
ออมสินก็เฮ็ดไว้ทาแล้วล่ะออมสินก็เด้อ
ครับ
ค่ะ
สู้ต่อล่ะเลขไงเลขออมสินเลขไงงวดนี้คือสิมีเอคือเก่าล่ะ
สาธุค่ะ
ครับ
เอาพ่อบันน้ำเสีย
จังสลาเกาไปเสียน้ำเสีย
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อสวัสดี
อยู่ดี
สวัสดี
ค่ะ
สำบายเทิงเก้าว่าเสียน้ำเสียเทิง
ครับ
FC ของพ่อใหญ่เจริญศิลป์ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ให้โชคๆหมานๆเด้อสมมันเสียไปก็ให้ได้ขึ้นมามื้ออื่น
ครับ
ค่ะ
สาธุครับผมสวัสดีครับ
สละสละ
เอาครับพี่น้องครับผมครับพิจารณาเบิ้งเอาครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเบิ้ง เลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับผมเขาสุกงวดครับเพียงแต่ว่าเพิ่นจับ
เนาะ
ท่านได้เข่าครับเฉียดไปเฉียดมาอยู่
ค่ะ
ครับงวดนี้6กับ7เด้อครับพี่น้อง6กับ7ครับต้องมีให้เห็นแต่ว่าที่ยังน้ำเชียว่าล่ะ เอาล่องไปเบิ้งกับผีสาวเกาหลีนํ
แม่น
ครับผมเบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งอีกทีหนึ่งครับ
คือจังงั้นพอแฟนคลับเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับที่บอกเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ สปอนเซอร์
ครับ
พอเจริญศิลป์ค่ะ แต่ว่าเจเพิ่นก็แนมพอเจริญศิลป์อยู่เพิ่นถาเนาะ
ครับผม
ค่ะ สปอนเซอร์ เพิ่นก็ เอาพี่สาวเกาหลีกับ
พอเจริญศิลป์
พอเจริญศิลป์ประกบกันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นใดค่ะ
เอาแต่ว่าพ่อก็จับคู่มากก็มี57 27 97 47 87ครับผม
ค่ะ
เน้น57 27 47แล้วก็86 86 96 56 46 26เน้น86 96แล้วก็56ครับผมครับ
พี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อค่ะเพิ่นอ่านทุกคอมเมนต์
ครับ
ค่ะคันคอมเมนต์บ่ดีเพิ่นจะโทรบอกเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็อยากให้พี่น้องคอมเมนต์ว่าสู้ต่อบ่ถึงมันหลุดเพิ่นก็อยากเบรกดิพอเจริญศิลป์เพิ่นจะเป็นจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ แม่นครับผม
เพิ่นบ่อยากให้พี่น้องเสียเงิน ค่ะเพิ่นก็สู้ต่อบ่คันสู้ต่อก็คอมเมนต์บอกเด้อ FC เพิ่นบอกอยู่ค่ะท่านผู้ชมสู้ต่อเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านแฟนคลับของน้ำเชีย เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมขออนุญาตแจ้งเด้อค่ะ
ครับผม
ช่องนี้แต่ว่าแฟนคลับเฮาที่ว่าเหนียวแน่นนี่แฟนพันธุ์แท้นี่เพิ่นรู้ว่าช่องน้ำเชียพารวยนี่เป็นช่องลาวพัฒนา
ครับลาวพัฒนาเท่านั้นครับผม
ค่ะ อันผู้เพิ่นบ่รู้แม่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นคอมเมนต์อุ้ย สุดยอดเนาะ
ครับสุดยอด
บ่ต้องเว้าค่ะท่านผู้ชม
บ่ต้องบอกเนาะ ครับ
เว้าจ่อๆว่า เห็นแต่หวยลาวคือบ่ปล่อยหวยไทย
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็ด่าแม่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ก็ยังว่าช่องนี้เป็นช่องลาวค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับเลขไทยกับยุนน้ำเชีย Channel กับเก่ามาเชียเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด่าก็บ่เป็นหยังกะหัวขวนไว้คือพี่น้อง FC ว่านี่ล่ะ
ครับผม
ครับสรุปแล้วเพิ่นอยากได้หวยไทย
แต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งส่องหวยลาว เพิ่นก็เลยบ่พอ
โอ้พุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชมมีหม้อมามีกอไก่นำพุ่นเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีทุกอย่างครับผม
มีต่อเต่าพร้อมค่ะ
ครับ ผ่านแล้วก็ผ่านไปครับผม
เนาะเอา สำหรับช่องนี้ก็เป็นลาวพัฒนาอย่างเดียวค่ะ
ครับผม
ถ้าหวยไทยไปดูนำเชียร์ Channel กับ ก้าวมาเชียร์
ครับ
ค่ะนำเชียร์พารวยลาวพัฒนาอย่างเดียว
ครับผม
ค่ะอันนี้แฟนคลับเพิ่นก็ขอมาแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ